สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่จ้า มาวันนี้ยายติ๋วพากินขนมจีนแกงไก่นะคะ แกงกะทินะคะ โอ้ย อันทั้งรุมนี่บ่อันขนมเส้นนี่มีอยู่นั่นขนมจีนนี่มีอยู่สามจับนะจ้ะยายใส่ผักจ้ะยายเอาผักยายใส่ผักบุ้งนา แล้วก็ถั่วพูนะคะยายหั่นหั่นใส่เนาะจ้ะนั่นแหละอืมพูดถึงว่าก็กะแกงไก่แกงกะทิไก่ละจ้ะแกงเผ็ดไก่ละจ้ะเออใส่หน่อไม้เออยายก็แกงไว้เฮ็ดเป็นถุงไว้จ้ะอืมมายายก็ขนมกินผักเอาตามมีตามเกิดจ้ะ <laughs> มีหยังก็ใส่จ้ะถั่วงอกก็มี หัวปีก็มี เดี๋ยวยายจะแกงหัวปลีใส่ปลากิโกกินร่องเมืองยายเคยแกงใส่แต่ปลาทูปลานิ่นเนาะค่ะเนาะอืมมาเด้อค่ะเด้อจ้ะอันนี้เส้นขนมจีนโบราณยายติ๋วนะคะเออยายติ๋วเหลือหน่อยนึงทะยานบ่อิ่มยายติ๋วก็ต้ม ขนมจีน เส้นสวยๆจ้ะยายติ๋วจับหัวพร้อมไอ้ไหมไทยนะคะเออน้องย่าแมกฝากมาให้บ่ได้โฆษณาให้เราได้จ้ะย่าแมกฝากมาให้เส้นสวยสวยเหนียวนุ่มอร่อยค่ะ สีไม่ฉูดฉาดมากนะคะ อันนี้คือแครอทค่ะ แต่ว่าอันลวกกินของยายติ๋วเหลือเครื่องถุงจ้ะเดี๋ยวจะได้สั่งใหม่มาอีกจ้ะขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนนะคะ ขนมจีนแต่ว่าของยายติ๋วจะเป็นเส้นแบบโบราณนะจ้ะเส้นขาวๆอย่างสี่จ้ะบ่มีสีจ้ะอันนี้เนาะไอ้น้องย่าแม็กนะคะ บ้านสวนเลนเรดิโอจ้ะฝากมาให้จ้ะของไอ้ไหมไทยเนาะค่ะเนาะแซ่บจ้ะยายติ๋วอันนี้เครื่องห่อเด้อจ้ะยายติ๋วต้มแต่ก่อนกินแต่ก่อนละเครื่องห่อนี่เครื่องห่อห่อหนึ่งนี่ได้หลายค่ะ ได้หลายมากๆเลยอู้ยยายติ๋วคนแห้งบ่ได้จ้ะทั้งรุมมีแต่ผักเด้อจ้ะผักเยอะๆยายติ๋วมากินผักจ้ะอืมแกงใส่หน่อไม้อ่อนๆนี่จ้ะเห็นบ่ใส่หน่อไม้ใส่ถั่วฝักยาว ใส่ไก่บ้านค่ะเออนี่ล่ะยายก็เฮ็ดกินเทื่อละเครื่องโตเด้อไก่บ้าน อันนี้ยายก็เฮ็ดแกง แกงใส่ถั่วฝักยาวใส่หยังไว้บ่ใส่แต่บักเขือนะคะ ใส่หน่อไม้อืมใส่หน่อไม้ใส่กะหล่ำปลี ของที่เหลืออยู่ในร้านเฮานี่ล่ะค่ะ ที่ขายนี่ล่ะยายก็มาเฮ็ดจ้ะเออกะทิกระป๋องหนึ่งแกงไว้แล้วถ้ายังไม่กินก็เย็นแล้วก็ใส่ถุงแช่ฟรีซไว้ค่ะ อืมพี่น้องจ๋าเห็นสีปะคะ <coughs> พริกล้วนๆพริกพริกสามซ้อนจ้ะ เพราะว่ายายติ๋วใส่พริกแกงเผ็ด ย่านมันบ่เผ็ดก็เลยเอาพริกป่นใส่ สามซ้อนน้ำตาลครึ่งซ้อน กิน นี่ค่ะ ขนมลดความสวยค่ะ น้ำแกงแกงกันยังอยู่หม้ออยู่ด้วยจ้ะ ยายติ๋วเธอบ่อิ่มยายติ๋วก็นี่ล่ะขนมจีนไอ้ไหมไทยต่อจ้ะ ยายต้มบ่ได้ต้มหลายเด้อจ้ะเด้อต้มเทื่อละครึ่งห่ออันนี้ยายต้มไปนำบัดเทื่อยายอยากกิน ซั่วแตง ซั่วแตงหมูยอ
อดทนอดทน ป้าจะทำผมสวยๆให้
แซ่บจ้ะ
เราหาอากาศกล้าตาย
มา ยายฝานปีใส่หน่อยนึง มาเด้อจ้ะเด้อสุขุสุคน เอฟซีที่น่ารัก
สวยดี
ขนมจีนยายต้มแต่เมื่อคืนนี่ แป๊บนะคะ หันหลังก่อน
เออเออเออโอเค ป้าหัดทำก่อน ส่งกลางตาให้
<laughs> ฮ้อนจ้ะฮ้อนหลายอีหลี ไฟปิดเบิดสุดวงเด้อค่ะ อาศัยแสงอาทิตย์เอาเลยจ้ะ แกงใส่ไก่ใส่เลือดไก่จ้ะ
น้ำแข็งนะครับห้าบาท
แป๊บนึงจ้า
ทำบโอจ้ะ
ไปส่องกระจกดูข้างนี้ก่อนสิ
กินข้าวปุ้นพอ
ครับขอบคุณหลาย
ไปส่วนกระจกใหญ่นู่นนะ
แซ่บบ่ยาย
จ้ะพอกินอยู่จ้ะ
ครับผมยำบ่แหลกนะผม
เออซอยเอานี่ผักกับซอยเอาผักบุ้งหน้า
เอายายคาราบาวสองขวดนะ
คาราบาวสองเป็นยี่สิบเป็นยี่สิบห้า
น้ำแข็งห้าบาท
น้ำแข็งห้า
ผมอยากผมยำบ่แหลก
ยี่สิบห้าทอนเจ็ดสิบห้า
ก๋วยเตี๋ยวก็ยำบ่แหลก
ก๋วยเตี๋ยวก็บ่ได้ใส่ถั่วงอกจ้ะพ่อ
ครับ
อืม ทอนเจ็ดสิบห้า
เป็นไงครับ
มามามาเร็วๆส่งกลางปลาเร็วๆมา ยังไม่เสร็จไง
จ้ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม
มันยังไม่เสร็จ
ทำไมมันลอยอ่ะ
เออ ก็ให้มันตั้งขึ้นไง
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี่สิขึ้นเป็นสิบสองเบิดเพิ่นประกาศแล้ว
บอกเออบ่เป็นหยัง
จ้า <laughs> แต่ว่าเฮาท่านท่านขึ้นเฮาก็ขายขึ้นท่านบ่ขึ้นเฮาก็ขายราคาเก่าละพ่อ
แม่นครับ
เผ็ดมากๆเลยจ้ะ
ป้าอูมาเก็บตรงนี้แล้วปล่อยหนูก่อนไปทิ้งขยะ
ยายติ๋วมักกินเผ็ด ไม่เผ็ดไม่อร่อยค่ะ
อืม อันนี้มา ทางนี้ยังไม่ได้ทำเลย
โอ้ my god
<laughs> จะมาใหม่กอดอะไร โอ้ my god อะไร อ้าง
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ส่วนมาก บ้านยายติ๋วกับข้าวจะเฮ็ดกินเองนะคะเพราะว่าอยู่บ้านขายอาหารตามสั่งอยู่แล้วจ้ะ
นั่งดีบอกให้นั่งดี
แล้วก็รับทำข้าวกล่อง แล้วก็รับทำกับยายติ๋วก็รับทำกับข้าวนำจ้ะ
เนี่ยมัน
ทำในสิ่งที่เจ้าของทำได้จ้ะ
พระเจ้าช่วย
ไม่มันใช้เยอะ ให้จับง่ายๆ
เพราะช่วงเขาจะเฮ็ดงานเลี้ยงเขาเจ้าอยากกินขาหมู
อื
ที่แม่ติ๋วเอามาทำเก็บขาหมู
ม อืม
คือ อันนั้นก็เฮ็ดส่งคือกันจ้ะอืมขาละเจ็ดร้อยสามขาสองพันจ้ะ ขาหมูพะโล้นะคะยายติ๋วต้มส่งเพิ่น
อันนี้ไม่ได้
จัดใส่หม้อใส่นั่นให้เรียบร้อย
ล้างไม่ ล้างตะเกีย
แล้วบัดนี้มื้อนั้นยายติ๋วคิดอยากเฮ็ดคลิปจ้ะก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกขาหนึ่งเจ้าของที่เจ้าของกินบ้านเจ้าของนะคะ
ไปเอาไปเอากรรไกรมาก่อน น้องพาว
อืม
มานี่มานี่ไปเอากรรไกรอยู่นู่นมันเก๊ะน่ะกรรไกรสีเงินน่ะ
เลยมื้อนั้นเฮ็ด พะโล้สี่ขาจ้ะ
เก๊ะอันแรกนะ
แต่กำไรก็คือได้กินนั่นแหละจ้ะขาเดียว
ไปเอากรรไกรหยิบมา
เพราะว่ายายติ๋วจะบ่ได้เอาแพงจ้ะ ขาหนึ่งเจ็ดร้อยขาเดียวก็เฮ็ดจ้าสองขาก็เฮ็ด ถ้ามีบวกไข่เพิ่ม ก็ฟองละเจ็ดบาทสามฟองยี่สิบบาทจ้ะ
เออเอามา ก็ก็ตัดผมนั่นแหละเอามา
ทำส่งนะคะ เพื่อนคนจะว่าขาหมูเป็นขากระเฮ็ดกินบ่แม่นจ้ะ ทำขาย ทำส่ง บ่ได้เฮ็ดขายจ้ะเฮ็ดส่งไม่คนมาสั่งก็ส่ง
ทำไมมันชอบผมเยอะขนาดอากาศร้อนนะ
สั่งเท่านั้นเท่านี้เอาจักขาอืม
มันคมมากเลยใช่ไหม ขนาดตัดยาง
นี่เอาฝั่งนั้นมา
ขนาดตัดผ้าก็ยัง
จะเฮ็ดส่ง
แล้วถ้าเป็นยางจะไม่หนักกว่า ถ้าเกิดเอาสามเส้นมาซ้อนกันแล้วใช้
มันเจอกับหมูกรอบ
กรรไกรอันนี้ตัดมันจะขาดพวดเลย
อืม
ก็เอายางซ้อนกันสามเส้นอะ ก็เอายางซ้อนกันสามเส้น
หมูกรอบกับลูกสาวเฮ็ดเฮ็ดซอยกันอยู่นี่ล่ะจ้ะ
ซ้อนกันสามเส้นแล้วก็ใช้กรรไกร
แล้วแต่ออเดอร์ไผมันจ้ะ
เดียวยังจะขาดเลยแหละ ยางมาห่อเอาไปซ้อนกันสามอันแล้วก็ใช้กรรไกรอันนี้ตัดพวกเดียวเลยมาดูซิว่ามันจะขาด
บ่ได้เฮ็ดไว้ขาย เฮ็ดตามสั่ง
ตรงนี้แตกเลย
มีออเดอร์มาก็สั่ง
จับเข้าไปในโอ้ย
ต้มข้าวต้มคือกันจ้ะ จังว่ามีงานบวชงานศพงานหยังที่ว่าเพิ่นเพิ่นงานกันเนาะเพิ่นก็มาจ้างข้าวต้มจ้ะ หม้อละพัน หม้อเบอร์ห้าสิบจ้ะ หม้อใหญ่เลย หามกันไปเลย ยายติ๋วก็จะ ต้มไว้ให้มีเครื่องปรุงให้เบิดทุกอย่าง แต่ว่าถ้วยซ้ำไปตักเอาจะให้ยืมไปคือหม้อกับทัพพีจ้ะ บ้านบุญนะคะ เป็นเนื้อทอดอีหยังคือกันเนื้อแดดเดียวทอด หมูทอดแดดเดียวเป็นถาดเพิ่นซื้อเป็นโลยายติ๋วก็ทอดให้จ้ะ
เอา
ยายติ๋วก็คิดค่าทอด โลละ ซื้อเนื้อยายติ๋วเป็นโลยายติ๋วก็ไม่คิดค่าทอดค่าน้ำมันนะจ้ะ
ไหนหันหน้ามาเลยสิ
โลละห้าสิบบาท
อย่าง ตก
อืม
แบบนี้
ค่าค่าน้ำมัน
จะเอายาง หนูอุตส่าห์กำ
ต้องเสือบ้านบุญเพิ่นก็มาสั่ง หาโลสามโลเขาก็ทอดให้ เฮาก็คิด คิดค่าเนื้อแห้ง โลละคือส่ำแม่ติ๋วขายนั่นแหละ แล้วก็บวกค่าทอด ค่าน้ำมันเฮาอีก ค่าแก๊สเฮา โลละห้าสิบบาทจ้า ลางเทื่อจะบ่ค่อยเห็นยายติ๋วปล่อยคลิป คือลางเทื่อก็ยากเฮ็ดกับข้าวส่งบ้านงาน
ล้างปากก่อน
เฮาก็เฮ็ดแต่ว่ายายติ๋วว่าทำไมเครื่องยายติ๋วมีครบ
ก็ไม่ต้องออกไป
เพราะว่ายายติ๋วเฮ็ดของขายจ้า
ไม่ต้องเคิร์ฟอ่ะ
ยายติ๋วก็คือเพิ่งมาเว้ามาคุยสู่ฟังเนาะ
อืม
ทำอาหารขายส่งตามงานตามอะไร
สะบัด เออ ลุย
บางทีก็งานบวชงานหยังยายติ๋วจะบ่ค่อยเฮ็ดพวกขนมจ้ะยายติ๋วจะเน้นพวกกับข้าว
เอาใหม่
ตั้งแต่มางานไปก็มาสั่ง เป็นต้มจืดเป็นลาบหมูลาบเนื้อต้มข้างในจั่งซี้ยายติ๋วก็เฮ็ดจ้ะแต่ว่ามันก็จะแพงหน่อยนะคะเนาะ จ้ะ โอ้ เกือบบ่เบิดเลยจ้ะ ตักไก่มาตอนหนึ่งไว้แหน ผักซอยมุนๆจ้ะ อืมยาวล่ะ พี่น้องสิบห้านาที ขอบคุณทุกเลิฟทุกรักทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามากินขนมจีนน้ำยายติ๋วจ้า เลิฟเลิฟทุกคนจ้าบ๊ายบาย